แม่ชาวอินเดียช่วยลูกสาวติวเข้มจนสามารถสอบติดหมอทั้งคู่ อมุทาวาลี มณีวันนัน มาจากเมืองเล็กๆในรัฐทมิฬนาฑู ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย และเธอต้องต่อสู้กับอุปสรรคมาตลอดชีวิต เธออยู่ในวรรณะดาลิต หรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่าวรรณะจัณฑาล ซึ่งเป็นกลุ่มวรรณะต่ำสุดในสังคมชาวฮินดู และยังป่วยเป็นโปลิโอตั้งแต่วัยทารก ส่วนพ่อของเธอเสียชีวิตตอนที่เธออายุ สิบเอ็ด ขวบ เมื่อยังเป็นเด็ก อมุทาวลีใฝ่ฝันอยากเป็นแพทย์ แต่เธอสอบปลายภาคมัธยมปลายได้คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ จึงเบนเข็มไปเรียนกายภาพบำบัดแทน เมื่อปีที่แล้ว เธอเริ่มช่วยลูกสาวที่เป็นลูกเพียงคนเดียวของเธออย่างสัมยุกตา เตรียมสอบเข้าโรงเรียนแพทย์ ก่อนจะตัดสินใจลองสอบด้วยตนเองในเวลาต่อมา แรงผลักดันจากความฝันเดิมทำให้เธอตั้งใจอย่างหนัก และความมุ่งมั่นก็ได้ผล อมุทาวลีสอบผ่านพร้อมกับลูกสาว ตอนนี้ทั้งคู่กำลังจะเริ่มเรียนแพทย์แต่พร้อมกัน ฉันและลูกสาวเตรียมตัวอ่านหนังสืออย่างหนักตลอด หก เดือนที่ผ่านมา และรู้สึกประหลาดใจมากที่ได้เข้าเรียนในวิทยาลัยแพทย์ของรัฐบาล การแข่งขันเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนแพทย์ของอินเดียนั้นสูงมาก มีนักเรียนราว สองจุดสี่ ล้านคนทั่วประเทศ เข้าแย่งชิงที่นั่งราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่น ที่ในหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต หรือ เอ็ม บี บี เอส ซึ่งเป็นการศึกษาจำเป็นพื้นฐานสำหรับการเป็นแพทย์ ในจำนวนนี้มีที่นั่งเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่อยู่ภายใต้สถาบันการศึกษาของรัฐ ซึ่งเก็บค่าเล่าเรียนในอัตราต่ำมาก สัมยุกตาเองก็ไม่ได้แตกต่างจากนักเรียนคนอื่นๆ ที่ต้องใช้เวลาหนึ่งปีหลังจบการศึกษา เพื่อเตรียมตัวสอบระดับชาตินี้ สัมยุกตามักขอให้อมุทาวลีช่วยตรวจคำตอบให้ แล้วจู่ๆ อมุทาวลีก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าน่าจะลองสอบดูบ้าง อมุทาวลีออกจากวงการศึกษาไปตั้งแต่กว่าสามทศวรรษก่อน ยิ่งไปกว่านั้น หลักสูตรสมัยที่เธอเรียนก็แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง แต่มุทาวลีและสัมยุกตาพยายามอย่างหนัก สุดท้ายผลสอบออกมาว่าสอบผ่านทั้งคู่ ทำเอาอมุทาวลีไม่เชื่อว่าเธอจะทำได้ สร้างฝันในวัยเด็กของเธอได้สำเร็จ เธอรู้สึกภูมิใจในตัวเองและในตัวลูกสาวอย่างสัมยุกตา